ไปเติมน้ำมันปตทอยู่ซื้อหลายๆนั่น ซื้อกูสิแตกน้ำ
มันทับกันเวลา
ว่าไม่ยังค่ะวางเลยจ้ะ
มันจะทับไหม ขอบคุณนะคะ
วางเลยค่ะ โอเคได้อยู่
อุ้ยลงล็อกได้ไหม
ไม่ตกนะคะมันติดนี่อยู่ค่ะ
มันจะหลุด
เอาเหมือนนึง
เขาบอกแล้วไม่ได้กินเหล้าแล้วกินแต่เบียร์
กินแต่เบียร์ เขาไม่ได้กินได้หรอ
บ่ได้กินขวด
บริหารโรงเรียนสมาคม
เรานอนหลับไปเลยจะ
อยู่ดีกินหลายได้เนี่ยมันหน่อยคนน่ะ
มองนั้นต้องหาหลาย
ทับผิดแล้ว
นั่นล่ะ ถ้าสิแล่นแบบนี้พวกกันแล่นอยู่ซุมื้อล่ะล่ะมันก็สิมา
ปีนี้สิมี สนามบ่ได้ก็สิแข่งแค่30 50แล้วก็วิ่ง
กะเฮ็ดอีก
พี่รีบบอก
เรามาถึงโรงเรียนแล้วจ้า
จะได้ขายธุรกิจอีก
ขายแล้วนี่นั่นเป็นหน่วยตัวแห้งอารมณ์เก็บกันละ
ก็โรงเรียนใช่ไหมคะ ก็โรงเรียนใช่ไหมคะ
คุณครูโรงเรียนไปใส่เมื่อถึงเลย
ค่ะแบงค์ญี่ปุ่นที่มีแต่ละ
สามหน่วย10 บาท20 บาท
อุ้ยเดินทางมาถึงโรงเรียนแล้วค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาปลามาตัว อันนี้เลยสิอาทิตย์สุดท้ายเพิ่นละมั้ง
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ